สวัสดีครับสำหรับเช้าวันที่อากาศสดใสนะครับ วันนี้อากาศเย็นสบายลมหนาวอีกรอบหนึ่งมาถึงเมืองไทยนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาปั่นจักรยานที่บ้านด่านเกวียนก่อน อันนี้เป็นเส้นทางเลียบคลองชลประทานนะครับ ก็จะเข้ามาทางตรงแยกบ้านตูมนะครับเลี้ยวขวาเข้ามาเลย ถ้าตรงไปก็จะไปด่านเกวียนเราเลือกเลี้ยวขวาเข้ามา ทางเส้นนี้ก็จะประมาณสักสามกิโลเมตรนะครับ ผมชอบทางเส้นนี้คือสองข้างทางเนี่ย ชาวบ้านอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ๆเอาไว้ ทำให้ปั่นแล้วก็ร่มรื่นดีมาก เนี่ยมีต้นไม้ใหญ่ก็ทำให้มีความรู้สึกว่าสดชื่นนะครับ ได้ร่มเงาจากเขา ดีมากเลยเนี่ยที่เขาไม่ตัดต้นไม้ใหญ่ๆพวกนี้ออกไปนะฮะ อาคเนว่าต้นต้นหนึ่งเนี่ยน่าจะมีอายุหลายสิบปีครับ หรืออาจจะมากกว่าร้อยปีก็เป็นได้นะครับ เพราะว่ามีต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เช้านี้อากาศเย็นสบายมากครับ อากาศดี เห็นแล้วรู้สึกสะออนจริงๆครับ ต้นก้ามปูนะต้นหรือว่าชาวบ้านเรียกต้นฉำฉามีต้นใหญ่ๆนั่นเลย ถนนดีครับลาดยางใหม่ ครับตอนนี้ผมพามาถึงบ่อขยะโคราชแล้วนะครับ นี่ เห็นเป็นภูเขาเลยใช่ไหมครับ อันนี้คือขอบคันดินนะนะ เดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นไปดูนะครับ ก็สักราวๆสามสิบเมตรได้เนี่ยจะถึงยอดตรงนั้น ค่อยๆขึ้นไปดูข้างบนว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูผลงานของพวกเราซิที่ เราช่วยกันทิ้ง คนละ นิดละหน่อยพอรวมๆกัน ทางโคราชแล้วมันจะเป็นกองขนาดมหึมาขนาดไหนนะครับ ครับรถแบ็คโฮนะกำลัง คุ้ยขยะอยู่นะครับ ภูเขาเหล่ากานะครับ นี้บรรดาชาวบ้านหรือว่านักสุขภาพเก่านะครับก็มา มาคุยมาเลือกมาเก็บกันครับ ก็มีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะบ่อขยะแต่ผมเก็บไปได้แต่ภาพนะไม่ไม่สามารถจะเอากลิ่น เก็บไปฝากด้วยได้ <laughs> จริงๆถ้า ถ้ามีกลิ่นด้วยมันจะได้ฟีลลิ่งไงเนาะ เนี่ยคือขยะที่คนโคราชเราช่วยกันทิ้งนะครับ มีนกมีมีกาเข้ามาหากิน แล้วก็สุนัขเต็มไปหมดเลยที่นี่สุนัขจรจัดเยอะมาก อันนี้เป็นบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับของบริษัท บริษัทหนึ่งนะครับ แป้ง วิวสวยทีเดียวครับ แต่น้ำจะออกสีน้ำตาลนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นนิดนึง แต่ดูเผินๆนี่สวย ครับกลับจากบ่อขยะมาเราก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ ขากลับนี่ก็จะใช้เส้นทางกลับทางบ้านหนองไผ่หนองเปลือนะครับ ก็จะทำให้วันนี้ ระยะทางรวมในการปั่นก็จะได้ราวๆห้าสิบกิโลเมตรนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ